เป็นวันอาทิตย์ที่โคตรเงียบเลยว่ะ ความเหงาแม่งดังกว่าอีก เออ วันนี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ได้ไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง จะเรียกว่าไปเดทก็ไม่เชิง เรียกไปพบปะดีกว่า ตอนไปเจอแม่งโคตรดี เทคแคร์เราดีทุกอย่าง ดีจนอยากเก็บคนคนนี้เอาไว้ในชีวิตต่อไปเรื่อยๆเลยอะ ก่อนหน้าเราก็คุยกันปกตินะ แต่หลังจากที่เราไปเจอเขาวันนั้นอะ เขาก็หายไปเลยเว้ย หายไปแบบ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เขาหายไปเพราะสาเหตุอะไร เชี่ยแม่งโคตร ซึมอะ ซึมเป็นส้วมเลยว่ะ เงียบเกินไปละ เฮ้ย นี่มันจ่าโปรดักชั่นป่ะเนี่ย หาอะไรกินดีกว่าวะ เหลือห่อหนึ่งพอดี ชีโตสติ๊กข้าวโพดทอดกรอบรสอเมริกันชีส กรอบจนดังกว่าความเหงากูอีก เออ อร่อยดีเหมือนกัน เข้ม เต็มรสชีส นี่มันชีสเน้นๆเลยนี่หว่า ไม่หลอกลวงผู้บริโภค อ่ะ เดี๋ยวจะหาโฆษณาไม่จริง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเนียนขายเขาก็รู้หมดว่า tie-in ชีโตสติ๊กข้าวโพดทอดกรอบรสอเมริกันชีส อ่ะ insert ภาพชัดๆหน่อย ขอชัดกว่านี้อีก กว่านี้อีก โอเค กินแล้วหยุดไม่ได้ว่ะ เฮ้ย หันมาพูดหน่อย เวรกรรม สงสัยคงไม่หันมาพูดแล้วว่ะ ชีโตสติ๊กข้าวโพดทอดกรอบรสอเมริกันชีส หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา หรือร้านขายของชำทั่วไป